ตอนนี้เราทำการขึ้นรถแล้วนะครับในการส่งมอบ ให้ไปยังลูกค้านะครับผม ทีมงานส่งมอบเรา ก็ต้องดูแลรถ ให้ได้คุณภาพนะครับเพราะว่าโรงงานทุกคันเนี่ยเราผลิต ได้คุณภาพหมดนะครับ สนใจสั่งซื้อรถสามล้อเครื่องคุณภาพ เราเป็นสีที่ทำจากประเทศไทยนะครับ ก็จะได้คุณภาพ ประเทศไทยนะครับ
มีอายุเกิน 60 ปี หรือมีโรคประจำตัวถึง 7 โรค และเดินทางมาจากต่างประเทศมาแล้ว 3. เรื่องเวลาให้บริการตามตารางที่ดังต่อไปนี้ พื้นที่นอกเขตราชอาณาจักร 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา จำนวน 350 คน และตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา จำนวน 350 คน และเวลา 21 ถึง 4 กรกฎาคม 2564 เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา จำนวน 250 คน ทั้งนี้โรงพยาบาลตำรวจขอประชาสัมพันธ์ชี้แจงเพิ่มเติมว่า การให้บริการฉีดวัคซีนของสถานศึกษาเฉพาะผู้ที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 ชนิด